โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leo Top Gamer อยู่ใน Garena Free Fire ครับ เป็นไงครับหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปก็กี่วันไม่รู้นะครับ ในคลิปนี้ครับผมก็จะมาสอนรับของฟรีอ่าส่งท้ายของกิจกรรม Free Fire World Series นะครับ แล้วก็กิจกรรมวันอ่า Rampage ก็จะเข้าต่อในเดือนนี้นะครับ ก็หลังจากอัปเดตนะครับอ่ะงั้นเราไปดูของฟรีส่งท้ายของนี่ครับกิจกรรม Rampage อสูรโลกใหม่นะครับ ก็เปิดให้จองบัตรสุ่ม skin ปืนแล้วก็บัตร diamond นะครับ ก็อย่าลืมจองนะครับ หลังจากที่อัปเดตแล้วนะครับ ก็จะมาได้รับของบัตรอันนี้มานะครับ น่าจะอัปเดตในวันที่ สิบสาม หรือเปล่านะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต่อไปกิจกรรม Free Fire World Series นะครับ ก็คือนี่เป็นการอ่าไอเทมแจกไอเทมครั้งสุดท้ายนะครับ เป็นต่อครั้งสุดท้ายนะครับอ่านี่ก็คือกิจอันแรกนะครับ อยู่ครบร้อยยี่รับฟรี emote นะครับ คือท่าทางนะครับ ก็ท่าทางชูถ้วยนะครับ อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับ อยู่ครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีวันนี้วันสุดท้ายนะครับ ต่อไป เป็น Free Fire World Series คิวครบพบไอเทมนะครับ ก็คือเป็นคิวครบอ่ายี่สิบคิวก็ได้รับทั้งกล่องปืนแล้วก็กล่องตายนะครับ ต่อไป Free Fire World Series ล่าไอเทมนะครับ ก็คือใช้แอนดรูเล่นครบสิบรอบก็ได้ทั้ง skin แพนด้าอ่าตัวแจกต้นไม้แจกเพชรอะไรพวกนี้นะครับอ่าแล้วก็เล่นครบจบที่โทเค็นนะครับ ก็คือตัวนี้แหละนะครับอ่าแล้วก็มีเช็คอินนะครับ แล้วก็มาแลกของพวกนี้ได้นะครับ ก็คือก็คืองานคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับของฟรีต่อสุดท้ายก่อนเริ่มกิจกรรมใหม่นะครับงานคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ